This is how we do this. In one way.
สวัสดีครับ ผมอาร์มอัครเศรษฐ์ชเวงชินวงศ์ครับ chemsex มันคือการใช้สารเสพติดในระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์ในหมู่ของชายรักชายนะฮะ chemsex เนี่ยอาจจะจัดในทั้งสถานที่ปิดที่จะมีแต่คนที่เรารู้จักกัน แต่บางกลุ่มก็อาจจะมีนำคนอื่นเข้ามาด้วย อันนี้จะเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นใน chemsex ครับ เกี่ยวข้องเกือบจะโดยตรงเลยนะฮะ เมื่อใช้ chemsex เนี่ยความยับยั้งชั่งใจมันลดลง ลืมใช้ถุงยางอนามัย หรืออาจจะทำให้การตัดสินใจต่างๆ ในขณะนั้นมันลดลง ทุกครั้งที่เราใช้ chemsex มันมีโอกาสทางความเสี่ยงตลอด ถ้าเรารู้ว่าเรารักที่จะสนุก แล้วก็ยังมีความสุขที่จะสนุกกันตรงนั้นอยู่เนี่ยก็อย่าลืมที่จะป้องกันตัวเองด้วยนะครับ Have fun and understand HIV with confidence.